ก็เป็นเจ้าของบริษัทเนาะจ้ะเนาะ ต้องบอกจั่งซั้น อาจสิได้ขยายสาขาพู้นแหล้ว ต้องบอกจั่งซั้นเลย บ่ธรรมดาเด้ สี่ดาบขึ้น โอ้ย ผู้ใดเนาะจ้ะนอนบ่หลับนี่ ให้พักผ่อนเด้อจ้าเด้อ สำหรับนอนแล้วก็นอนฝันร้ายเนาะ นอนแล้วก็สะดุ้งตื่น อย่าไปคิดอิหยังหลายเด้อจ้าเด้อ ฝันร้ายก็กลายเป็นดีเนาะ ต้องบอกจั่งซั้น หากเมื่อยในการเฮ็ดงานก็พักผ่อนให้เต็มอิ่มเนาะจ้าเนาะ หาเวลาให้เจ้าของแหน่ เห็นบ่ พอพักผ่อนแล้ว เจ้าก็สิสุขกายสบายใจของเจ้า หาเวลาพักผ่อนแหน่เด้อจ้าเด้อ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ก็เลย เสาร์อาทิตย์ก็ดีเนาะจ้าเนาะ พักผ่อน ต้องบอกซั้น ในโรงงานในบริษัทก็เลยที่เฮ็ด ทุกสายงานกัน ปากกัดตีนถีบกันพู้นล่ะ แต่เฮ็ดอยู่ก็ยังสิบ่พอกินอยู่ ต้องบอกจั่งซั้นเลย สมัยซุมื้อนี้ สำหรับบางคนก็ขยันขะมักเขม้นในตำราวิชาการเรียนเนาะจ้าเนาะ เรียนอิหยังก็ตั้งใจเรียนจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองเจ้านำ ต้องบอกจั่งซั้นเลย คนที่ขยันเรียนช่วงนี้